อยากจะดูว่าใครเข้ามาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเราบ้าง สามารถใช้วิธีนี้เช็คได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราเข้าไปที่ TikTok เข้ามาแล้วนะครับให้กดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง เมื่อเข้ามาที่โปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ให้เรามากดรูปไอคอนตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกดเข้ามาแล้ว มันจะบังคับให้เปิดประวัติการดูโปรไฟล์เนาะเราถึงจะสามารถดูได้นะครับว่ามีใครบ้างมาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเรา ก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดเปิดตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงระยะเวลา 30 วันที่ผ่านมานี้ มีใครบ้างนะครับที่เข้ามาดูโปรไฟล์ TikTok ของเรา มันจะแสดงผลคนที่เข้ามาดูโปรไฟล์ TikTok ของเรา เฉพาะคนที่เปิดยอดการดูโปรไฟล์เช่นกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เปิดยอดการดูโปรไฟล์ เราจะไม่เห็นเขาเนาะ และในการที่เพื่อนๆนะครับเปิดประวัติการดูโปรไฟล์ใน TikTok นี้นะครับ เวลาที่เราไปส่องโปรไฟล์ TikTok ของเขา หรือว่าของคนอื่นเนาะเขาก็จะรู้นะครับว่าเราได้เข้าไปส่องโปรไฟล์ TikTok ของเขา ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากปิดก็สามารถทำได้นะครับ ให้เข้ามาที่ส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับให้กดฟันเฟืองทางด้านขวาบน และมากดปิดในส่วนของประวัติการดูโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราปิดแล้วเนาะเวลาที่เราไปส่องโปรไฟล์ TikTok ของคนอื่น หลังจากนี้เขาก็จะไม่รู้นะครับว่าเราได้ไปส่องโปรไฟล์ TikTok ของเขา โอเคครับ หวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็คว่าใครเข้ามาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเราบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ